มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน 1,000 รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิต ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพรขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักใจแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัติติการ His Majesty King มหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว is graciously devout to offer food to monk administrators, lecturers, staff, and students of Mahachulalongkorn Rajavidyalaya University, Lamsai Sub-District, Wang Noi District, Phra Nakhon Si Ayutthaya Province, from the 21st November 2021 up to the present. Humbly rejoice in the royal merit with the grateful feeling in the incomparable royal grace, and humbly wish His Majesty the King's great protection of the Triple Gem and uncountable fruits of alms. May His Majesty the King ever prosper with the four glorious blessings, be esteemed and revered for the kingdom of Thailand. Long live His Majesty the King.
วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพที่มีจิตศรัทธาได้ มาถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ บนหอฉันแห่งนี้โดยเสด็จพระราชกุศล6คณะด้วยกัน คณะที่หนึ่งก็คือคณะของท่านเจ้าคุณพระด็อกเตอร์พระโสพลวชิราภรณ์ อัครมหาบัณฑิตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม วรมหาราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานครอาจารย์คณะพุทธศาสตร์ วันนี้มาทำบุญอายุวัฒนมงคล 60 ปี บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน 5,000 บาท คณะที่สองก็คือคณะของ ด็อกเตอร์พระมหาบัณฑิตบัณฑิตะเมธี คณะบดีคณะครุศาสตร์วันนี้พร้อมด้วย คณาจารย์เจ้าหน้าที่ บุคลากรเจ้าหน้าที่ของคณะครุศาสตร์ มาทำบุญคล้ายวันเกิดของท่านคณบดีเอง บริจาค ปัจจัยเป็น ค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทพร้อมกันนั้นก็นำ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกจำนวน300 ชามมาถวายพระสงฆ์ คณะที่สามก็คือคณะของท่านจิไนชิ ชิงเซียวรุย นิสิต คณะนิสิตวิไลพุทธศาสตร์นานาชาติและครอบครัวจากประเทศจีน วันนี้มาทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลบริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน 15,000 บาท คณะที่สี่ก็คือบริษัท ผู้บริหารและพนักงานบริษัทกิฟฟารินสกายไลน์ และบอเรทอรี่แอนด์เฮลท์แคร์ จำกัด วันนี้มาทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลบริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหาร 6,800 บาทมอบทุนการศึกษา และอุปกรณ์การศึกษา 4,100 บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 10,900 บาท คณะที่ห้าก็คือคุณแม่ ผ่องศรีนางพัฒนศรีชัยยันบูรณ์พลเรือตรีหญิงสุชาวดีจาตุวัฒน์และครอบครัว พระสิริชัยพัตโกวันนี้นำกล้วยหอมและกล้วยน้ำว้า จำนวน40 หวีมาถวายพระสงฆ์ คณะที่6ก็คือคณะของคุณแม่ทองดีบุญประเสริฐพร้อมได้ครอบครัว จัดภัตตาหารเจถวายทุกมื้อเพลตลอดเดือนมกราคม 2567 บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหาร 12,000 บาท Today, pass on the loving kindness and compassion of King Rama X. We have six group of the supporters who provide the lunch for us.
Here the dining hall, the first group is the group of Dr. พระโสพลวชิราภรณ์ of วัดอรุณ Assistant Abbot of วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร the lecturers of the Faculty of Buddhism on the special occasion of his birthday today donate 5,000 baht to provide the lunch for us. The second group, the group of the Dean of the Faculty of Education, Dr. Pramahabandit Bandita Meti, along with his staff on the occasion of his birthday, today donate 10,000 baht and also have brought 300 bowls of the Chinese noodle to us. This is the second group. The third group is the group of <clears throat> ภิกษุณีชื่อนายชื่อจิงเซียวรุย the students of International Buddhist Study College of MCU. Today donate 15,000 baht to provide the lunch for us. The fourth group is the group of the administrators and the staffs of the Gifarin Skyline Laboratory and Healthcare Company Limited. Today donate 6,800 baht to provide the lunch and donate 4,100 baht for educational instrument to MCU. Can totally donate 10,000 baht, 900 baht to us. The fifth group is the group of คุณแม่ผ่องศรี Mrs. พัฒนศรีชัย ยันบุญเรีย Admiral สุชาวตีจาตุวัฒน์ and their family พระสิริชัยพัตโก today have brought 10 sets of the banana, 40 sets of banana to us. The sixth group is the group คุณแม่ทองดีบุญประเสริฐ and his family. Today provide the vegetarian for us every lunch time throughout the December, the months of January, donate 12,000 baht to provide the lunch for us. From now on, concentrate our mind to get the blessing to them all in Pali language together. เอาได้รับพรจากพระสงฆ์เป็นภาษาบาลีนะทุกท่าน <coughs> ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถา มณิโชติรโสยะถา
ปิติโย วิ
วันจันตุสัมปโร โค วินัสสตุมา
เต
วันตรายโย สุเกียติ กายโยโกภวัสสะ
เวนติโย
วิวันจันตุสัมปโร โค วิ
นัน
สัตุมาเตภวันตวันตราย สุเกียติกายโย
โก
ภวัสสะปิ ติโย วิวันจันตุสัม
ปโร
ภ วินัสสตุมาเตภวันตวันต
ราย
โย สุเกียติกายโยโกภวะอภิวัน
ธนาสี
เลียนสเนียนจางวุฒาปัจจาย
โน
ตารโร ธัมมาวันกันติ อายุวันโนสุขัง ภาลังโส อันตลาโด สุเก
โต
วิรุณโห ปุณดัสสะสัน
เน
อโรโค สุกิ
โต
โหหิสาสะเบ หิยันเตปิโส
อัน
หลานโต สุกิโต
ห
พุทธัสสะสเนอโร โกสุกิ โหหิสาสะเบ หิยันเตปิโส อัน
ตลอด
โด สุกิโต วิรุณ
หน
พุทธัสสะสเนอโร
โก
สุกิโต โหหิสาสะ
เม
หิยาเตเปียจยาเสียติตานังลา โส ติภาคยังตุกังบาลัง อายุจวันโนจะโพกังโวเตียน สตวันจาจะอายุ
โย
จัน
จะชี
วันเสียเทียภวันตุ
ภ วันตุเต
ภวันตุสัพพมังค
มังคล
ลังรัง ตุสัพพเท
ตุสัพพเท
วตาสัพพพุท เวนัสดาโสเทภวันตุเตภวันตุสัพ
มมังคล
ลังรากันตุสัพพเทวัน
อันตุสัม วตาส
สัพพธัมมานุภา
มานุภา
เวนัส
นัส
ดา
ตาโส
โส เทภ
ภวันตุเต
วันตุ ภวันตุสัพพมังค
มังคล
ลังรา
ขันตุสั
ตุสัพพเท
วตาส
วัน สัพพสังฆา นุ ภาเวนัส
นัส
ดาโสเทภวันตุเต
เต
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน 1,000 รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา